สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้หน้าก็แจ่มๆเหมือนเดิมนะคะ กลับมาเหมือนเดิม ไม่ใช่อะไรหรอกวันนี้ก็แต่งหน้าเหมือนเดิมแล้วค่ะ แต่ว่าหนิงล้างออกหนิงเพิ่งล้างหน้ามาอาบน้องอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> กินข้องกินข้าวเสร็จก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเพิ่งวางโทรศัพท์แมปไปเมื่อกี้หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ ก็เอามาอัปเดตสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะสำหรับคนที่หนิงเป็นโค้ชให้ที่ออกเดทไปเนาะวันนี้มาอัปเดตคู่หนึ่งนะคะ คู่หนึ่งคุณพี่วัยสามสิบเออไม่ใช่สิคุณพี่ ไม่ใช่คุณไม่ใช่สามสิบคุณพี่วัยห้าสิบสองปีจ้า อย่าบอกว่าตัวเองแก่หนิงบอกแล้วนะห้าสิบสองปีจ้านะคะมีเพิ่งมีเดทไปล่าสุดนะคะแล้วก็ เอ่อหนุ่มกลับบ้าน หนุ่มกลับบ้านแล้วก็วางแผนกันจ้าแม่ วางแผนกันจ้าว่าจะ ทำ วีซ่านะคะเยี่ยมเยียนใช่ไหมวีซ่าเยี่ยมเยียนไปที่สวีเดนจ้าเลิศนะดีงามดีงามนะก็ยินดีด้วยยินดีด้วยสำหรับเดทแรกผ่านไปเดทที่สองตามมาถือว่าประสบความสำเร็จจ้ะแม่ประสบความสำเร็จนะจ๊ะแล้วก็ <laughs> คุณพี่ก็อยากหนิงจะหนิงอยากจะบอกว่าขอบคุณที่ไว้วางใจให้หนิงเป็นโค้ชแล้วก็ขอบคุณที่นะคะเชื่ออกเชื่อใจในคำแนะนำที่ต้องเลือกหนุ่มสวีเดนหนุ่มสวีเดนนะคะก็เป็นหนุ่มที่ใจดีนะ ใจดีแล้วก็เขาเรียกอะไรบ้านช่องเขาถือว่าใช้ได้เลยนะ บ้านช่องถือว่าใช้ได้เอออะไรติดปากน้อง <laughs> บ้านช่องเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสถานที่เนาะ แล้วก็บริเวณบ้าน การเป็นอยู่แต่หนิงหนิงหนิงบอกให้พี่เขาไปดูว่าลองไปดูค่ะว่าตะลงตลาดไทยที่แบบว่าซื้อของอาหารไทยเนี่ยโอเคไหมนะคะ หลังจากที่คุณลุงกลับไปแล้วก็วางแผนกันที่จะทำเอกสารเพื่อทำวีซ่าให้คุณพี่ไปเยี่ยมที่ไปอยู่ด้วยที่สวีเดนนะคะแล้วก็ไปดูซิว่าชอบไหมอะไรยังไงไหมก็จะเป็น step ต่อไปเนาะนี่คือข่าวการวางแผนหนิงก็บอกให้ว่าเป็น step เป็น step อย่างที่หนิงบอกอยู่แล้วหนิงชอบอะไรที่แบบ step by step เนาะ ก็เป็นการเตรียมตัวยังไงดีบอกว่าโอ้ยดีใจไหมดีใจจ้าประสบความสำเร็จหนิงบอกว่าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคแล้วนะจะประสบความสำเร็จเต็มร้อยก็ต่อเมื่อแต่งงานนะคะแต่งงานก็คือเป็นเริ่มต้นชีวิตใหม่นะไม่ใช่ว่าแต่งงานคือกูจบแล้วไม่ใช่นะแต่งงานนี่คือการเริ่มต้นใหม่มันไม่ใช่จุดจบแต่มันคือจุดเริ่มต้นเด้อพี่น้อง ทำความเข้าใจใหม่คนไทยจะมองว่าเอ้ยการเป็นแฟนกันคือการเริ่มต้นแต่งงานเมื่อไหร่ปุ๊บคือจบวสันบ่แม่นเด้ค่ะอันนี้คือคนไทยนะแต่ถ้าฝรั่งนะคะการแต่งงานคือการเริ่มต้นนะจ๊ะว่าคุณจะไปได้ยาวขนาดไหนอยู่ที่คุณแล้วล่ะค่ะทีนี้ สำหรับการเตรียมตัวหนิงก็จะบอกว่านะคะหนิงเคยพูดไปไว้แล้วสำหรับใครที่แบบเออยังไม่ได้เคยคุยกับหนิงก็ลองมาดูวิดีโอนี้ดูนะแต่แต่แต่ เตรียมตัวที่จะไปต่างประเทศใช่ไหมคะก็จะอย่างที่หนิงบอกค่ะรอทำวีซ่าให้เรียบร้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นวีสองวีซ่าอ่าของสวีเดนนะคะก็ ต้องรอเอ๊ะเขาเรียกอะไรหนังสือนะคะหนังสือเชิญมาแบบเออเยี่ยมเยือนเลยเพราะเรามีรูปคู่รูปเคอร์แล้วไม่มียากนะคะก็จะรอเอกสารจากทางคุณลุงส่งเอกสารมาให้เพื่อที่จะเอาไปยื่นนะคะหลังจากนั้นเมื่อคุณยื่นได้วีซ่าแล้วก็ step ต่อไปคือต้องเตรียมตัวเองหนิงอยากจะบอกว่ากินอาหารไทยเยอะๆค่ะจากที่หนิงเคยมีประสบการณ์มาต่างประเทศนะคิดว่าเอ้ยมันจะหาง่ายอาหารไทยหาไม่ง่ายนะคะหาไม่ง่ายที่ต่างประเทศหาง่ายอาจจะมีร้านอาหารแต่มันไม่อร่อยเหมือนเพื่อนเหมือนบ้านเรา มันไม่ได้ส่วนเขาเรียกอะไรมันไม่ได้ส่วนผสมที่แบบว่าเหมือนบ้านเราเนาะบางอย่างเขาก็จะขาดขาดไปมันก็จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เนาะอันนี้หนิงบอกเลยกินอาหารไทยไว้ในการเตรียมตัวกินอาหารไทยไว้เลยค่ะอย่างที่สองนะคะเรื่องเสื้อผ้าอันนี้หนิงไม่อยากจะบอกว่าอย่าขนไปเยอะเพราะอากาศบ้านเขากับบ้านเราแตกต่างกันนะคะก็จะ อย่างที่คุณลุงบอกนะคะ ก็ไปซื้อที่โน่น ไปซื้อที่สวีเดนนะคะคุณลุงจะพาไปซื้อที่สวีเดนก็เตรียมเอกสารเตรียมแค่ เสื้อผ้าไปบางตัวที่มันที่เราคิดว่าเราจะใส่อยู่บ้านแล้วมันสบายสบายเหมือนเสื้อยืดอย่างนี้เนี่ยนะคะหนิงก็จะซื้อแบบสบายสบายใส่อยู่บ้านนะคะเราก็เวลาออกข้างนอกเราก็จะใส่ใหม่เนาะอันนี้ก็คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะอากาศอากาศมันแตกต่างกันนะคะน่าจะหนาวกว่าบ้านหนิงอะน่าจะหนาวกว่าอเมริกาหนิงคิดว่านะหนิงก็ไม่รู้หนิงไม่เคยไปสวีเดนอ่ะหนิงพูดตรงๆหนิงก็เตรียมตัวที่จะ อยากไปอยู่อะแต่เตรียมเตรียมเงินก่อนเตรียมเงินก่อนเดี๋ยวจะไปเยี่ยมเดี๋ยวจะไปเยี่ยมคุณพี่อยู่แล้วนะคะหนิงชอบไปเยี่ยมพวกแฟนๆหนิงที่ประสบความสำเร็จนะคะถ้าถ้าหนิงมีโอกาสหนิงก็จะไปเยี่ยมนะคะก็ หลังจากเรื่องเสื้อผ้าอาหารการกินแล้วนะคะอีกสิ่งหนึ่งก็คือ เรื่อง ความมั่นอกมั่นใจนะคะเพราะคุณไปคุณต้องไปเจอลูกเต้าเขาเอ่อคุณต้องไปเจอเพื่อนฝูงเขานะคะหรือแม้แต่อะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะไปเจอการพูดการคุยอะไรคุณต้องมั่นใจด้วยแล้วก็รู้จักเอาตัวรอดนะคะนี่คือสิ่งสำคัญในการปรับตัวไปดูซิว่าเราอยู่ได้ไหมตลาดอยู่ยังไงอาหารการกินเป็นยังไง อ่าเขาเรียกอะไร เวลาเราอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยคุณลุงใจดีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยคือคุณต้องไปเรียนรู้และศึกษานะคะถ้ามันโอเคคุณก็ค่อย step ต่อไปที่จะทำต่อไปเพราะฉะนั้นอันนี้หนิงไม่อยากให้คุณรีบร้อนนะคะไม่อยากให้ใครที่แบบว่า รีบเลยอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะสำหรับหลายคนที่ถามหนิงมาอยากได้แบบนี้จังเลยอยากจะมีแบบนี้บ้างจังเลยคุณหนิงอยากได้อยากจะได้แบบนี้บ้างจังเลยซึ่งหนิงบอกเลยถ้าคุณไม่หาคุณก็ไม่ได้นะคะถ้าคุณหาคุณก็ได้ซึ่งแบบว่าหาแบบงมๆซาวๆเงี้ยคือหาเพราะว่าอยากได้โดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเงี้ยมันก็ไม่มีโอกาสยากที่จะได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องหาคนที่ช่วยคุณนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งภาษาหนิงย้ำแล้วย้ำอีกภาษาต้องได้ ถ้าพวกคุณคิดว่าอยากจะได้ แล้วกระโดดลงมาเอ้ยอยากได้ผัวฝรั่งวันรอบนี้ แบบว่าอยากจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศได้ผัวฝรั่ง เล่นเว็บเดทออกไปเล่น ทั้งๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็คือไม่ได้ แล้วคุณก็จะมาบ่นกันเองว่าโอ้ยหามานานแล้วก็ไม่ได้สักที หามาหลายปีแล้วก็ไม่ได้ ก็คุณเจ้อะอีเจ้อีเจ้จะไม่รู้เรื่องเลยเลยเจ้ก็อยากได้ผัวอย่างเดียวนะคะเจ้ก็จะไม่ได้ภาษาเลย มันก็ไม่ได้เด้อค่ะเด้อจะบอกอีเหลียจะบอกให้ฟังจ้านะจ๊ะอันนี้ก็คือคือความจริงค่ะ คือความจริงที่หนิงพูดแบบชัดเจนเลยหนิงมาอยู่นี่หนิงไม่เคยได้พูดไทยกับใครเลยหนิงพูดภาษาไทยกับใครเขาไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเราต้องได้นะคะเพราะคุณจะไปอยู่ต่างประเทศ คุณไม่ได้มาอยู่เมืองไทย แต่ถ้าคุณบอกว่าเอ้ยได้ผัวแล้วจะให้เขาไปอยู่ไทย แต่อย่าลืมคุณก็ต้องพูดภาษาอังกฤษกับผัวคุณนะให้มันเรียนภาษาไทยแล้วกันอีกนานกว่ามันจะได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณพัฒนาตัวคุณนะคะอย่างน้อยโอกาสในตัวคุณมันก็จะมีมากขึ้นนะคะการสื่อสารการรู้เอกสารเอกสารหลายๆอย่าง มันก็จะทำให้คุณดูดีขึ้น ไม่มีใครหรอกอยู่ดีๆแล้วได้ โดยที่ไม่ได้ภาษาเลยยากมากนะคะยากมาก อันนี้คือสิ่งที่หนิงอยากจะบอกให้ทุกคนทำความเข้าใจแล้วก็อย่าอย่าคิดหวังว่ามันจะง่ายบางคนก็บอกว่าอุ้ยทำไมมันหายากจังละคุณหนิงอ๋อบ่ได้ไปหากบดูอันท้องนุ่งท้องนาเด้อค่ะเด้อเมื่อก่อนเนี่ยเวลาสมัยหนิงเด็กๆเนี่ยหนิงไปเปิดกบเนี่ยตามใบตรงใบตองแห้งเนี่ยตามเนินตามโคกอะไรอยากได้เลยนะทุ่งนาเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคะ โคกเคิกอะไรเงี้ยทุ่งนาไม่มีค่ะ เพราะฉะนั้นมันหายากค่ะ คุณจะต้องหาดีๆ เลือกดีๆ คุณถึงจะเจอคนดี ถ้าคุณเลือกไม่ดีชีวิตก็จะไม่ดี โทษใครล่ะต้องโทษตัวเองเพราะคุณเป็นคนเลือกบอกบางคนบอกว่าโอ๊ยมาแล้วชีวิตมันแย่ชีวิตมันลำบากเอาก็โทษตัวเองแล้วตัวเองเลือกบอแมนนะมันไม่ใช่ว่าไปเลือกคนอื่นไปโทษคนอื่นไม่ได้ เพราะต้องเลือกโทษตัวเอง เพราะคุณเลือกเอง เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเซนซิทีฟนะคะเป็นเรื่องที่แบบต่างคนต่างความคิด ซึ่งหนิงก็ไม่อยากจะไปบอกแบบอะไรผิดอะไรถูก เพราะทุกอย่างคือคุณเลือก มันไม่ใช่คนอื่นเลือก เพราะฉะนั้นคุณเลือกคุณตัดสินใจเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะหนิงอยากจะให้คุณทำความเข้าใจเป็นกลางๆ คุณจะได้ไม่ต้องแบบนั่งมานั่งเครียดอุ้ยทำไมไม่ได้ทำไมคนนั้นได้ทำไมคนนี้ได้ทำไมฉันไม่ได้เอ้ยนั่นน่ะสิดูตัวเองถึงจะรู้ว่าทำไมตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะนี่คือสิ่งสำคัญหนิงอยากจะฝากไว้ให้ทุกคนทำความเข้าใจกันตรงนี้ด้วยอยากจะฝากให้กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้หนิงด้วยอย่าลืมกดแชร์วิดีโอนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันไปแล้วบ๊ายบายค่ะ